เรสคิวก็จะไปช่วยสมมุติว่ามันปิดไปมี100ท่อ
อ่า
ปิดไป80เหลือ20ท่อใช่ไหมครับ
ครับ
เรสคิวเนี่ย จะไปทำให้ไอ้80ท่อที่มันปิดไปครับ
ครับ
กลับมาใช้งานได้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณแอมครับ
สวัสดีครับสวัสดีคุณครับครับผมเรามาต่อกันในเรื่องของ EP ที่ 2 ในส่วนว่า ประโยชน์นะครับปัญหาหลักที่ Rescue แก้ได้สำหรับวันนี้จะเป็นเรื่องอะไรฮะปัญหา
เรื่องของปัญหาหน้ายางแห้งหน้ายางตายนึ่งครับที่เป็นมากที่สุดนี่แหละครับคุณแอม
รับประกันเลยว่าอาการนี้เป็นทุกส่วนแน่นอนหน้ายาแห้งหน้ายางตายนึ่งก่อนที่จะไปเรามาทำความ
ครับ
เข้าใจก่อนว่าหน้ายางแห้งกับหน้ายางตายนึ่งมันเป็นโรคเดียวกันหรือเปล่าแล้วทำไมต้องมี2ชื่อครับเชิญครับ
จริงๆเป็นโรคเดียวกันครับแต่เพียงแต่ว่าบางคนเขาก็เรียกหน้ายางแห้งบางคนเรียกหน้ายางตายนึ่งโรคหน้ายางแห้งนั้นก็คือเป็นในกรณีที่น้ำยาง กรีดแล้วน้ำยางไม่ไหลหรือว่าไหลน้อย
อย่างนี้เรียกว่าน้ำยางตาย
แห้งแต่ถ้าตายนึ่งก็คือว่าหมายถึงว่ากรีดแล้วไม่ออกเลยไม่ว่าส่วนไหนแล้วก็ที่สำคัญคือเปลือกยางแตกอย่างเงี้ยครับ
แห้ง ที่สำคัญคือเปลือกยางแตก
อันนี้ เป็นโรคเดียวกันแต่อาการความรุนแรงของโรคไม่เท่ากัน
ความรุนแรงก็คือหน้ายางตายนึ่งเนี่ยแย่แล้วฮะตายแล้วฮะตายนึ่ง
ครับ
<laughs> มันนึ่งอะไรพี่
ภาษาใต้นี่นึ่งนี่หมายถึงว่า มันยังมีชีวิตอยู่ครับแต่มันไม่ให้ผลผลิตครับ
อ๋อ
ก็คือว่ามันไม่ได้ตายไปจากโลกนี้มันยังมีใบมีอะไรเหมือนเดิมปกติแต่มันไม่ให้ผลผลิตถ้าเป็นภาษาเหนือก็มันดึงเอาไว้
ดึง ได้ทุกภาษาเลยนะ <laughs> โอเคคราวนี้ในส่วนของสาเหตุมันเพราะอะไรมันถึงเป็นอาการอย่างนี้ได้
หลักๆเนี่ยก็จะมีอยู่2ปัญหาที่เป็นปัญหาหลักของมันซึ่งทำให้เกิดโรคหน้ายางแห้งหน้ายางตายนึ่งเนี่ยมากกว่า 60% ครับก็คือเรื่องของการที่ต้นยางเนี่ยขาดปุ๋ย นะครับ แล้วก็เรื่องที่2ก็คือเรื่องของระบบการกรีดครับก็กรีดทีสิ่งที่ต้นยางจะทำก็คือมันจะสร้างสารขึ้นมาตัวหนึ่งชื่อว่าสารแทนนินครับ เพื่อที่จะมาเขาเรียกว่า อุดท่อน้ำยางไม่ให้น้ำยางมันไหลครับ
วงจรอุบาทเลยนะฮะที่เรา ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
เรื่องเดิมเลย
เรื่องเดิมครับ
สุดท้ายก็จะเป็นโรคนี้แหละ
ใช่ครับ เพราะฉะนั้นการที่ต้นยางที่ของใครที่ใส่ปุ๋ยน้อยแล้วก็กรีดทีนะครับโดยเฉพาะสายพันธุ์251ถ้ากรีดที 2.1 เนี่ยเรียบร้อยครับ
งั้นก็คร่าวๆนะครับทบทวนคร่าวๆคือถ้าเป็น ความรู้เดิมก็เอา ยาทาหน้ายางหรือน้ำยาเร่งน้ำยางซึ่งพอตอนนี้ไอ้ท่อน้ำยางมันอุดไปเยอะเนื่องจากแทนนินไปอุด
ครับ
ใช่ไหมฮะพอมันอุดไปเยอะมันก็เหลือจาก100ท่ออาจจะเหลือ50ท่อ
ใช่ครับ อาจจะเหลือ
20
20-30 ท่อ
มันก็เริ่มมีปัญหาละ20-30ท่อ
ครับ
พอใช้ สารเร่งน้ำยางมันก็ไปเร่งจากไอ้20ท่อนี่แหละ
ใช่ครับครับ
เพราะแทนมันก็ปิดไปเรื่อยๆ
ครับ
เป็นลักษณะอย่างนี้
ครับ
สุดท้ายก็ตายนึ่งเพราะไม่เหลือสักท่อละ
ใช่ครับ
โดนปิด โดนปิดหมด
ใช่ครับ
ซึ่งถ้าใช้ Rescue
เรดคิวก็จะไปช่วยสมมุติว่ามันปิดไป มี100ท่อ
อ่า
ปิดไป80เหลือ20ท่อใช่ไหมครับ
ครับ
เรดคิวเนี่ย จะไปทำให้ไอ้80ท่อที่มันปิดไปครับ
ครับ
กลับมาใช้งานได้ครับ
อืม
มันจะเป็นละลายสารเทนนินที่ฝังอยู่ในท่อน้ำยางนั่นแหละครับ
แต่มันไม่ใช่แบบใช้ไปทีเดียวแล้วทั้ง80คืนมาก็จะค่อยๆค่อยๆเพิ่มหมายถึงว่าปริมาณท่อเนี่ยก็จะที่มันใช้ไม่ได้ก็จะลดลงไปเรื่อยๆจากที่ใช้ไม่ได้ก็จะใช้ได้จำนวนที่ใช้ได้ก็จะเพิ่มขึ้นใช่ไหมฮะพี่นก
ครับ ใช่ครับ
อืม
ก็ถ้าเกิดทาภายใน7วันเนี่ยท่านจะสังเกตว่า ท่อน้ำยางที่มันเคยไม่ออกเลยครับโดยเฉพาะแถวแรกของท่อน้ำยางครับมันจะค่อยๆมีน้ำยางขึ้นมาให้เห็นครับ
อ๋อนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องเดิมนะแต่ว่าวันนี้เรามาเจาะลึกเลยนะว่า
ครับ
4อาการซึ่งอาการแรกก็คือในส่วนของ เปอร์เซ็นต์ปุ๋ยนะครับปุ๋ยไม่เพียงพอทำให้เปอร์เซ็นต์เนื้อยางต่ำวันนี้ที่เราคุยก็คือในส่วนของหน้ายางไตนึ่งหรือหน้ายางแห้ง ซึ่งวิธีการใช้ Rescue ใช้ยังไงฮะสำหรับหน้ายางแห้งหน้ายางไตนึ่ง
ถ้าเกิดกรณีหน้ายางแห้งหรือหน้ายางตายนึ่งครับถ้าเกิดกรณีของหน้ายางแห้งธรรมดาก่อนนะครับ
ครับ
ให้เราทาทุกๆ7วัน
ถ้าหน้ายางแห้งนะคือมีอาการน้ำยางไหลน้อยละ
ครับ กรีด ครับเราก็ทาทุกๆ7วันพอครบ7วันเราก็ไปลองกรีดดูก็ได้ครับ
อืม
จะพบว่าหน้ายางมันจะนิ่มขึ้นครับการที่หน้ายางนิ่มนั่นคือแสดงให้เห็นว่าสารแทนนินมันเริ่มออกไปแล้วครับ
อ่า อ่า
แต่ว่าบางครั้งทำไมน้ำยางมันยังไม่ไหล ก็เพราะว่าสารแทนนินที่มันอุดอยู่มันอาจจะอุดลึกไปกว่านั้นก็ได้
อืม
ครับโดยเฉลี่ยก็คือจากการที่ผมทดลองก็คือ7วันเนี่ยมันสามารถละลายลงไปได้ประมาณ1นิ้วครับ
อืม
มันอาจจะลึกลงไปอาจจะเป็น2นิ้ว3นิ้ว
อืม
อาจจะใช้เวลาเป็น2สัปดาห์3สัปดาห์ครับ
อ่าแล้วเราต้องใช้บ่อยประมาณสัปดาห์ละครั้งใช่ไหมที่ฟังนี่พี่
ให้ทาทุกๆสัปดาห์นะครับเช่นเราทาวันจันทร์
อ๋อ อืม
เราก็พอครบอีกวันจันทร์เราก็ไปลองกรีดดูครับ
อืม
ถ้ากรีดแล้วพบว่าหน้ายางนิ่มแต่น้ำยางไม่ไหลเราก็ทาซ้ำครับแล้วก็วันจันทร์หน้า
อ่า
ก็ไปทำแบบเดิมอีกครับ
Rescue เนี่ยเพียวๆเลย
ครับ
แล้วก็เอาใช้แปรงนะฮะ ขนาด1นิ้ว
ขนาด1นิ้วครับ
จุ่มแล้วก็ไปทาเลยนะฮะ
ครับ
แล้วก็ ใช้ก็ถือประหยัดนะฮะ1ขวดได้กี่ลิตรได้กี่ต้นฮะ
ถ้าเป็นขวดเล็กเนี่ยผมเคยทาได้
เล็กนี่กี่ซีซี
500 ซีซีครับ
500 ซีซีได้กี่ต้นฮะ
ผมทาได้ประมาณ600ถึง800ต้น
อ๋อ
ครับถ้าเป็นขวดใหญ่
1ลิตร
ก็ทาได้ 1,200 ถึง 1,600 ต้นนะครับ
ครับตกต้นละกี่บาทเคยคำนวณไหมฮะ
เคยคำนวณอยู่ตกอยู่ประมาณ40 สตางค์นะครับ
ต้นละ40 สตางค์เท่านั้นเอง
ครับ ครับ
อืม ครับถ้าทำนี่คือหน้ายางแห้ง
ครับ
สัปดาห์ละครั้งไปเรื่อยๆแล้วหน้ายางแล้วนะ
ครับ น่าใช้เวลาอยู่ประมาณเคยทำได้นานสุดก็ประมาณ6ครั้งนะครับ
ไม่เกินนี้ถ้าไม่เคยเจอเกินนี้เลยนะฮะปกติครั้งสองครั้งก็เริ่มออกแล้ว
ครับ ครับ ครับ
แต่ถ้ามันหนักจริงก็อาจจะถึง6ครั้งแล้วถ้าเป็นหน้ายางตายแห้งอ่ะ
ถ้าหน้ายางตายนึ่งก็คือก
ตายหนึ่ง <laughs> ผมพูดผิด
รณีเปลือกแตกครับ กรณีที่เปลือกมันแตกควบคู่กันไปด้วย ให้เราเนี่ยใช้มีดนะครับ
คือ
ถากบริเวณลำต้นที่มันแตกออก ถากเปลือกเก่าออกนะครับ เพราะว่าการที่ต้นยางมีเปลือกแตกเนี่ยเพราะเขาต้องการสลัดเปลือกออก แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ช่วยเขาถากเนี่ย มันจะใช้เวลา 2-3 ปีในการที่จะสลัดครับ
ประหยัดไปตั้ง 2-3 ปีเลยนะฮะ
ครับ ถ้าเราถากออกเสร็จแล้ว เราก็เอาเรดคิวนะครับทารอบๆลำต้น
เดี๋ยวนะอ๋อมันจะมี2อย่างคือแผลนี่คือแผลที่กรีดยาง
แผลที่จะกรีดครับ
กับแผลที่เราถาก
ครับ
เปลือกรอบต้น
ครับ
แผลที่กรีดน้ำยางนี่ทาทุกๆ
7 วัน
7 วันแต่ไอ้ที่แผลที่เราถากเปลือกยางทาทุกๆ 15 วัน
ทุกๆ15 วัน ถามว่าทาทุก7 วันได้ไหมก็ได้ครับ แต่มันจะเปลืองนิดนึงครับ
ครับ
แต่ว่ามันจะสร้างเนื้อได้เร็วมากเลยนะ
แล้วอาการที่เห็นได้ชัดหลังจากที่เราทำนี้แล้วจะเป็นยังไงฮะ
ต้นยางก็จะฟูขึ้นครับ ต้นยางที่มันเคยแฟบๆมันก็จะฟูขึ้น หน้ายางที่เราจะกรีดนะครับ พอกรีดแล้วมันน้ำยางจะไหล
เป็นอีกอาการหนึ่งซึ่งเป็นทุกส่วนแน่จะเป็นมากเป็นน้อยนี่คือหนทางสู่ วงจรอุบาทของ ชาวสวนยางพารานะครับก็ Rescue ตกต้นละประมาณ40
ใช่ครับ
สตางค์เท่านั้นเอง
ครับ
นะครับ
ทางที่ดีก็คือว่าพอเรารู้ว่าหน้ายางเราเริ่มแห้งน้ำยางเริ่มไม่ไหลเนี่ย เราต้องรีบรักษาเลยครับ จะได้ไม่ปล่อยให้ถึงขั้นที่แบบว่าเปลือกยางแตกครับ
อย่าปล่อยให้เป็นหนัก
ถ้าเราจำได้ว่า อาการของหน้ายางแห้งก็คือน้ำยางเริ่มให้ผลผลิตน้อยลง น้ำยางออกหัวท้ายใช่ไหมครับ แล้วก็ต่อเนื่องมาเป็นน้ำยางก็คือไม่ออก แล้วก็ท้ายที่สุดก็คือว่าเปลือกแตกเลยครับ
เจอตั้งแต่แรกเนี่ยรีบใช้เลย
ครับ
ก็จะประหยัดมากยิ่งขึ้น
ครับ
วันนี้ก็น่าเพื่อนๆน่าจะรู้นะครับว่าจะออกจากวงจรนี้ได้อย่างไรแล้วนะครับใน EP ต่อไป เราจะมาพูดถึงอาการที่เป็นหนักแล้วก็เป็นทุกส่วนอีกเหมือนกัน
ก็คือโรคเชื้อราโดยเฉพาะโรคเส้นดำครับ
เดี๋ยวใน EP ต่อไปติดตามชมนะฮะโรคเส้นดำโรคเชื้อราต่างๆ Rescue แก้ไขได้อย่างไรวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ